ถ้าไม่มีแฟบผงซักฟอกของแม่ คงไม่ได้ซักผ้าในวันนี้ ผ้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ พอขอปุ๊บ บอกว่าขาดผงซักฟอก แม่ก็บอกให้ทันทีให้ไปหยิบเอาเลย อ๋อ น้ำใจของแม่ เป็นอะไรที่ซาบซึ้งมากเลยค่ะ ขออะไรนี่ให้ทันทีเลยค่ะ เงินทองขาด แม่บอกให้ทันทีเลย ไม่มี แม่มีแหวน เอาไปจำได้เลย คือความรู้สึกของแม่เนี่ย ถ้าลูกขาดแคลนอะไร ขออะไร แม่จะยื่นความช่วยเหลือให้ลูกทันทีค่ะ ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้แบบสุดกำลังสุดหัวใจเลยค่ะ นี่ค่ะ คือน้ำใจของแม่ ต้องขอบคุณที่มีแม่ที่ประเสริฐแบบนี้ค่ะ ทำไมแม่ดีอย่างงี้